เรามีทั้งขายที่เป็นแบบกิโลก็คือแบ่งขายหรือว่ามีการทำเป็นแพ็ค skin pack แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ ที่เราจะใช้ก็คือเป็นตัว skin pack สามารถที่จะยุสินค้าได้นานยิ่งขึ้นแล้วก็จะสามารถ present สินค้าได้ดีค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อวากิวนำเข้าจากตัวญี่ปุ่นโดยตรงราคาก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 1,000 บาทค่ะต่อแพ็คเพราะว่าตัวนี้เป็นวากิวแท้นะคะ ต่อกิโลก็ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท คืออย่างที่บอกว่าถ้าเป็นตัวนี้เป็นวากิวแท้จากญี่ปุ่นเองจะเป็นสายพันธุ์ที่เป็นเลือด100%วากิว จะไม่มีการผสมสายพันธุ์ก็คือเป็นวากิวแท้เลย แล้วก็จะมีการขุนด้วยอาหารข้น เป็นอาหารโดยเฉพาะของเขาค่ะประมาณ 400 ถึง 500 วันเลยทีเดียว มันก็เลยจะทำให้ตัวนี้มีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงใช่ค่ะ ถ้าเป็นวากิวต้องนึกถึงญี่ปุ่น เพราะว่าเป็น original ของเนื้อวัววากิว เรามีการพัฒนาตัวไทยวากิวนะคะ ลองเข้าไปดูไทยวากิว ตัวนี้ก็เป็นไทยวากิวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไทยวากิวเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าไทยวากิวของเราเนี่ยก็จะมีลายไขมันแทรก ถึงแม้จะเป็นลูกผสมไทยวากิวก็ตาม แต่ว่าก็ถูกการขุนด้วยอาหารข้นอย่างดีเหมือนกัน ซึ่งทำให้เกิดลายไขมันแทรกที่ตัวกล้ามเนื้อของตัวเนื้อวัวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของผลงานของเกษตรกรไทย แล้วแมคโครเราก็สนับสนุนในส่วนนี้ด้วย จะผลิตที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ในส่วนของสหกรณ์เครือข่ายโคเนื้อที่นครปฐมค่ะต้นทุนจะต่ำกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาหารของโคขุนในเมืองไทย เราเด่นเรื่องในส่วนของอาหารสัตว์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้นทุนของอาหารสัตว์ในประเทศจะถูกกว่าของต่างประเทศอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้จะถูกกว่าคุณภาพเนี่ยใกล้เคียงกันนี้เหรอคะเราก็จะมีหลากหลายราคาเช่นกันเมื่อกี้แพ็คละประมาณ1,100แพ็คนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 700ถ้าเป็นตัวนี้ 250 กรัมก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 600วัวไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลก เพราะว่ามันมีความหอมพิเศษตามลักษณะเฉพาะของอาหารที่เราให้ทานเข้าไปนะคะ แต่ว่าผู้บริโภคก็ชอบความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อของญี่ปุ่นเองก็จะมีรสชาติเฉพาะของเขาของไทยเองก็จะมีรสชาติเฉพาะของไทย ซึ่งรสชาติของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับอาหารที่วัวทานเข้าไป ซึ่งธัญพืชธัญญาหารของบ้านเราก็มีรสชาติลักษณะเฉพาะของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ทานในส่วนของเนื้อไทยของเรา ซึ่งเรามีแบรนด์โคบูเชอร์ที่เราส่งเสริมเกษตรกรค่ะถ้าอยากลองชิมของระดับพรีเมียมระดับโลกก็ขอเป็นในส่วนของญี่ปุ่น แต่ถ้าอยากจะในส่วนของเนื้อไทยเราเองเนี่ยก็มีในส่วนของไทยวากิวเช่น
เราก็มองว่ากิจกรรมที่เราจัดขึ้นแล้วก็ตั้งใจทำเนี่ยนะคะจะเกิดประโยชน์2ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้จากการที่มีเมนูใหม่ๆเอามาสร้างมูลค่า โดยที่ต้นทุนวัตถุดิบซึ่งเป็นเนื้อวัวเนี่ยนะคะไม่ได้มีราคาแพงจนเกินไปนะคะอันนี้ก็เป็นการขยายต่อยอดธุรกิจโฮเรกาซึ่งเราทำมาโดยตลอดแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเกษตรกรนะคะวันนี้เกษตรกรไทยก็ได้รับความรู้ได้รับโน้ตฮาวและที่สำคัญคือมีช่องทางทางการตลาดที่จะขายได้มากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำแล้วก็เชื่อว่ามันจะพัฒนาเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆจากกิจกรรม Beef Destination หรือแหล่งรวมเนื้อคุณภาพที่แม็คโครทำในวันนี้ค่ะ
เกรดถ้าเกิดเป็น ตัววากิวแล้วก็แองกัสของเรา Marbling Score ที่เราทำได้นะคะ 4-5 บวกเลยค่ะ ก็คือเทียบเท่ามาตรฐานสากล